ก็ขอขอบคุณเพจผู้แปล แปลเล่นๆด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย ในป่าอสูรโม่หยุน ลำแสงดาบศักดิ์สิทธิ์ขอแสดงความยินดี ผู้เล่นได้สังหารหมาป่าสีเงิน ได้รับค่าประสบการณ์ เก้าร้อย แต้ม ความแข็งแกร่ง เก้าสิบ และค่าทักษะดาบ สิบ แต้ม ด้วยวิธีนี้ระดับการบ่มเพาะของฉันเพิ่มขึ้นมาก ชื่อสาวฟาง ระดับผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ เก้า ดาว โชคดี หนึ่งทับร้อย อี พี แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดทับหนึ่งหมื่นสามสิบทับหนึ่งแสน ตอนที่ฉันกลับไปที่ตระกูล ฉันจะไปฆ่าไอ้พวกมันให้หมดเลย หาสมบัติสวรรค์และโลกอยู่ข้างหน้า สามารถเป็นของสะสมไอเทมได้ ไอเทมจ๋าพี่มาแล้ว ว้าว อยู่นี่เอง ระบบ ฉันกินไอ้นี่เข้าไปก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่หรอ ติ้ง ระดับไอเทมต่ำเกินไป ไม่สามารถใช้ได้ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นเหรียญสูงสุดแทน แย่จังแฮะ เหรียญสูงสุดมันก็ดีอยู่หรอก สามารถใช้ซื้อของเทพๆในระบบได้ ค้นพบสิงโตสามหัว ระดับบอส อย่ามากวนฉัน กำลังเก็บสมบัติอยู่ สิงโตสามหัว ระดับบอส เหมือนมีอะไรแปลกๆแฮะ ฮ่า อ้า บ้าเอ้ย ตัวโคตรใหญ่เลย ชึง เฮ้ย ไอ้สามหัว เจอนี่ ลำแสงดาบศักดิ์สิทธิ์ เชียง ย่า เชียง ยังไม่ตายอีกเหรอ ฮ่า ไอ้บ้าเอ้ย ฉันฆ่ามันไม่ได้แน่ มันคำรามได้ด้วยเหรอเนี่ย แม่จ๋า จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย